กฏแห่งกรรม เรื่อง เบื่อหน่ายหมดกำลังใจ มองโลกตามจริง คำว่าเบื่อหน่ายหรือว่าหมดกำลังใจ เป็นเพราะว่าถูกรบกวนทำให้เกิดรำคาญ หรือมีเหตุติดขัดบ่อยๆ เป็นอาการของมนุษย์ที่เบื่องานหมดไฟ วิธีที่จะจัดการภาวะที่หมดไฟหรือเป็นภาวะของการอ่อนล้าทางอารมณ์ ซึ่งเป็นผลมาจากความเครียดจากการทำงานที่มากจนเกินไป อย่างต่อเนื่องยาวนาน ทำให้ผู้ที่มีภาวะหมดไฟ มีความรู้สึกว่างานนั้นเกินกำลังที่จะทำได้ มีอารมณ์ร่วมกับงานลดน้อยลง และไม่สามารถตอบสนองกับความต้องการ ในการทำงานหรือทำงานได้ไม่ดี นานๆเข้า ก็จะทำให้เสียแรงจูงใจในการที่จะทำงาน กระทั่งรู้สึกว่า ทำอะไรก็ไม่ได้ดี เป็นความรู้สึกที่เป็นลบและเสียใจ ลงท้ายด้วยรู้สึกว่า ไม่สามารถทำอะไรให้ใครได้แล้ว โดยมีลักษณะอาการโดยรวมๆคือ จะมีความรู้สึกสูญเสียพลังงาน หรือมีภาวะอ่อนเพลีย มีความรู้สึกต่อต้าน และมองงานของตนเองในทางลบ ขาดความรู้สึกในความตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จ และรู้สึกเหินห่างจากคนอื่นหรือลูกค้า รวมถึงขาดความผูกพันกับสถานที่ทำงาน คนทำงานอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหมดไฟ หากรู้สึกว่างานของตนนั้นมีลักษณะ ดังเช่น ภาระงานหนักและปริมาณงานก็มากขึ้น รวมถึงงานมีความซับซ้อนจนทำให้เวลานั้นเร่งรีบ ขาดอำนาจในการตัดสินใจ และมีปัญหาการเรียงลำดับความสำคัญของงานนั้นๆ ไม่ได้รับการตอบแทนหรือรางวัลที่เพียงพอต่อสิ่งที่ได้ทุ่มเทไป รู้สึกไร้ตัวตนในที่ทำงานหรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน ไม่ได้รับความยุติธรรม ขาดความเชื่อใจและการเปิดใจยอมรับกัน ระบบบริหารในที่ทำงานที่ขัดต่อคุณค่าและจุดมุ่งหมาย ในชีวิตของตนเอง ระยะต่างๆในการทำงานซึ่งนำมาสู่ภาวะที่จะต้องหมดไฟเช่น ระยะช่วงเริ่มงาน คนทำงานมีความตั้งใจเสียสละเพื่องานเต็มที่อยู่แล้ว พยายามปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงานและองค์กร ระยะที่รู้สึกตัวเมื่อเวลาผ่านไป คนทำงานเริ่มรู้สึกว่าความคาดหวังของตนอาจไม่ตรงกับความเป็นจริง เริ่มรู้สึกว่างานไม่ตอบสนองกับความต้องการของตน ทั้งในแง่การตอบแทนและการเป็นที่ยอมรับ คนทำงานอาจจะรู้สึกว่าชีวิตทำงานกำลังดำเนินการอย่างผิดพลาด และไม่สามารถจัดการได้ทำให้เกิดความคับข้องใจและเหนื่อยล้า ระยะที่ไฟตกคนที่ทำงานเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยล้าเรื้อรังและหงุดหงิดง่ายขึ้นอย่างชัดเจน อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อหนีความคับข้องใจ เช่นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยดื่มสุรา ส่งผลให้ความสามารถในการทำงานเริ่มลดลง อาจเริ่มมีการแยกตัวจากเพื่อนร่วมงาน มีการวิพากษ์วิจารณ์องค์กรของตนเองยิ่งขึ้น ระยะหมดไฟเต็มที่ถ้าหากช่วงไฟตกไม่ได้รับการแก้ไขแล้ว คนที่ทำงานนั้นจะเริ่มรู้สึกสิ้นหวังมีความรู้สึกว่าตนเองล้มเหลวสูญเสียความมั่นใจในตนเองไป มีอาการของภาวะหมดไฟเต็มที่ ระยะฟื้นตัวถ้าหากว่าคนที่ทำงานได้มีโอกาสผ่อนคลายเสียบ้างและพักผ่อนอย่างเต็มที่ จะสามารถกลับมาปรับตนเองและก็ความคาดหวังต่องานได้ และจะตรงกับความเป็นจริงมากขึ้น รวมถึงสามารถปรับแรงบันดาลใจและเป้าหมายในการทำงานได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม หากภาวะหมดไฟไม่ได้รับการจัดการ อาจจะส่งผลด้านต่างๆอย่างเช่นว่า ผลทางด้านร่างกาย อาจจะพบอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังปวดเมื่อยปวดศีรษะ ผลทางด้านจิตใจ บางรายอาจจะสูญเสียแรงจูงใจหมดหวัง รู้สึกหมดหนทางที่จะช่วยให้ดีขึ้น ส่งผลให้มีอาการของภาวะซึมเศร้า และอาการนอนไม่หลับได้ ถ้าหากอาการรุนแรง จะนำไปสู่โรคนอนไม่หลับเรื้อรังฝันร้าย อาจจะพบมีการใช้สารเสพติดเพื่อจัดการกับอารมณ์นั้นๆ ผลต่อมาของการทำงาน อาจจะขาดงานบ่อยประสิทธิภาพการทำงานลดลง บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องของการลาออกในที่สุดได้ วิธีการรักษาและป้องกันก็ได้แก่ การขอความช่วยเหลือการพูดคุยระบายความเครียด การปรึกษาหารือคนที่อาจจะช่วยได้ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันหัวหน้างานลูกน้องหรือครอบครัวของตนเอง ต่อไปคือการพบปะสังสรรค์ มีกิจกรรมนอกงานกับเพื่อนร่วมงานบ้างทั้งช่วงพักทานข้าวอาหารกลางวันและช่วงนอกเวลางาน ในขณะเดียวกันก็ให้ลดการพบปะสังสรรค์พูดคุยกับคนที่ทำให้รู้สึกว่าแย่ลงหรือพูดคุยแบบลบการเข้าร่วมกลุ่มที่อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เช่นในกลุ่มของศาสนา กลุ่มทางสังคม จิตอาสาต่างๆ ซึ่งจะทำให้ได้เพื่อนใหม่ด้วย ทั้งนี้ การเป็นผู้ให้หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่น จะมีส่วนช่วยให้เกิดความปลื้มใจ และลดความเครียดลงได้ แถมยังช่วยให้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นอีกด้วย การปรับเปลี่ยนมุมมองต่องานที่กระทำอยู่นั้น มองหาคุณค่าในงานที่กระทำ พยายามทำให้งานและชีวิตอื่นๆมีความสมดุลกัน การผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงาน จะช่วยลดความเครียดในการทำงาน และได้ความช่วยเหลือเมื่อมีโอกาสทำงานได้ผลดีขึ้น และผ่านเวลาที่ยากลำบากในการทำงานได้ง่ายๆขึ้น สุดท้ายก็คือว่าต้องหยุดพักบ้าง พักร้อนบ้าง พาตัวออกจากสภาพแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์ เพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้น มนุษย์เรานั้นจะมองโลกถูกต้องตามความเป็นจริงได้ ก็ต้องเข้าใจชีวิตในเรื่องของธรรมชาติ หรือมีสัมมาทิฏฐิ คือมีความเข้าใจถูกในเรื่องโลกและชีวิตเสียก่อน เช่น เวลาชีวิตที่จะสูญเสียไป ตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลสเข้านิพพาน เมื่อจากไปแล้วก็ยังต้องกลับมาเกิดอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน แต่เมื่อไรหมดกิเลสเข้านิพพานแล้ว จึงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกให้ทุกข์อีก ความดีความชั่วที่ทำเอาไว้นั้นไม่สูญเปล่า ยังตามให้ผลอีกแม้ในชาติหน้าหรือภพหน้า คือถ้าทำดีความดีนั้นก็จะตามคุ้มครองให้ผลเป็นความสุข เหมือนเงาติดตามตัวให้ความร่มเย็นตลอดไปนั่นแหละ ส่วนความไม่ดีหรือความชั่วนั้น เมื่อทำลงไปก็เป็นผลเป็นความทุกข์ เหมือนกับวงล้อเกวียนที่ตามบทขยี้รอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปตามทาง เหมือนคำโบราณที่ว่ากงเกวียนกำเกวียนไม่หนีไปไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ธรรมะทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ถ้าคนมีใจชั่วเสียแล้ว จะพูดหรือจะทำก็พลอยชั่วไปด้วย เพราะการพูดชั่วทำชั่วนั้น ความทุกข์ย่อมตามสนองเขา เหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น นรกสวรรค์มีจริง ข้อนี้อย่าสงสัย ขอเพียงขยันนั่งสมาธิมากๆ ไม่ช้าก็จะเห็นความจริงนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่มาพูดกันลอยๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพิสูจน์แล้วว่ามีจริง พระอริยเจ้านักปฏิบัติธรรมะทั้งหลาย ก็พิสูจน์แล้วว่ามีอยู่จริง คนที่ยังไม่เห็นก็เพราะว่ายังไม่ได้พิสูจน์ ยังไม่ได้ฝึกสมาธิจริงจัง อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการพิสูจน์เสียเร็วๆ จะได้หายข้อสงสัยนั้น เมื่อเข้าใจความจริงทั้ง3ประการนี้แล้ว ก็ต้องหมั่นเตือนตัวเองว่า มนุษย์เรานั้นอายุสั้นนัก จะต้องลาจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้น รู้ว่าอะไรเป็นความชั่วก็รีบละรีบเว้นเสีย ส่วนอะไรที่เป็นความดีก็รีบๆทำเข้า อย่าไปยั้งมือทำให้เต็มที่ทำให้สุดกำลังของตนเอง ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ไม่มีวันพลาด ชาตินี้ถึงจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อย แต่ก็เป็นสุข แล้วก็จำไว้ด้วยว่า อย่าคิดไปพึ่งใคร แม้เทวดาพระอินทร์พระพรหมก็ไม่ต้องไปคิดพึ่ง หรือคนที่เรารักหวังดีกับเราที่สุด ก็อย่าไปคิดพึ่งเช่นกัน เพราะสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงได้ไม่แน่นอน ให้เราคิดที่จะพึ่งตัวตนเองทำความดีให้เต็มที่เอาไว้ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นคนมองโลกถูกต้องตรงตามความเป็นจริงนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ